นิยายเรื่อง ทัณฑ์รักเพลิงเสน่หา ตอนที่สิบเก้า ไลลาเดินมาถึงชั้นล่างสายตาเหลือบไปมองเห็นร้านขนมหวานที่ครั้งหนึ่งนั้นเธอเคยนั่งทานกับสุพนัท เสียงพูดคุยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะครั้งนั้นเธอยังคงจดจำมันได้เป็นอย่างดี อย่าไปนึกถึงสิไลลาอย่าไปนึกถึงมันเลยนะ อ้าวคุณไลลาไม่เจอกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้าง ไลลาหันไปทางขวาตามเสียงเรียก พีรพลนั้นเดินเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มเธอจึงยิ้มตอบกลับไปเช่นกัน เข้าไปทานด้วยกันไหมครับ เขาชี้ไปยังร้านขนมหวานที่เธอยืนมองเมื่อครู่ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เอาแค่เครื่องดื่มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง พีรพลนั้นได้ยินข่าวแพร่สะพัดในกลุ่มพยาบาล ว่าสุพนัทกับไลลามีปัญหากันเนื่องจากมีผู้หญิงอีกคนเข้ามา ก็ได้ค่ะ ไลลาตอบไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมพีรพลนั้นถึงพยายามคะยั้นคะยอเธอเหลือเกินไลลากำลังเดินตามพีรพลไป แต่ก็ต้องชะงักเมื่อรู้สึกเหมือนกำลังโดนจ้องมอง และพอหันกลับไปก็ต้องพบกับสายตาของใครบางคนเข้า แต่เธอก็ทำเหมือนแค่มองผ่านๆเท่านั้น ก่อนจะหันกลับมาตามเดิมและเดินเข้าไปในร้านนั้นทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะไม่ได้ไปซื้อของให้รุ้งพราวหรือยังไงกัน ติณสูลได้รับโทรศัพท์จากโดลกรว่าเจอผู้หญิงที่เขากำลังตามหา เขาก็เลยต้องรีบมาโดยปล่อยให้รุ้งพราวอยู่ที่ห้องเพราะมั่นใจแล้วว่าน้องสาวของตัวเองนั้นคงจะไม่หวนกลับไปหาสุพนัท พอลงจากรถก็เห็นเพื่อนตัวเองกำลังยืนรออยู่ก่อนแล้ว แกแน่ใจนะไอ้โดนว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆนะติณสูลรีบรัวสายไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดียวกับที่เขาเห็นที่โรงพยาบาลหรือเปล่า กูคิดว่าใช่นะ รีบเปิดโทรศัพท์เทียบหน้าดู แต่เธอเข้าไปข้างในแล้วว่า มึงจะนั่งรอก่อนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนเหมือนกัน ดลกรชี้มือไปยังตึกด้านหน้าเยื้องๆซ้ายหน่อย ติณสูลขมวดคิ้วเข้าหากันเท่าที่รู้มาตรงนั้นก็จะเป็น ก็อย่างที่มึงคิดแหละ จะรอหรือเปล่าล่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นจะออกมาเมื่อไหร่ ถ้าไม่หมดตัวก็คงจะดวงเฮงถึงขนาดขี้เกียจเล่นถึงจะยอมออกมาดลกรอ้าปากหาวอย่างเหนื่อยล้า นี่ถ้าเขาไม่มีนัดกับสาวๆที่บังเอิญห้องพักอยู่ที่นี่เขาก็คงจะไม่เจอกับผู้หญิงที่เพื่อนตามหามานานหลายปี ถ้ามึงจะรอกูก็จะรอเป็นเพื่อนเอง กูว่าจะรอว่ากูอยากรู้เรื่องราวของน้อง ติณสูลพูดเสียงเครียด ไม่ว่าตอนนี้น้องสาวของเขาจะเป็นอย่างไร มีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ เขาก็จะยอมรับความเป็นจริง มันก็ดีกว่าการทรมานแบบนี้ที่ไม่รู้ข่าวคราวของน้องสาวคนนี้เลยสักนิด กูเอาใจช่วยก็แล้วกัน ว่าแต่เรื่องของมินนี่นี่เป็นยังไงบ้าง พอได้ยินชื่อมารตีหลุดออกจากปากเพื่อนสนิท ติณสูลถึงกับรีบหันไปมองอย่างไม่พอใจ อะไรวะ ก็แค่ถามเฉยๆ นี่ถ้าห่วงน้องเขามาก กูว่ามึงล้มเลิกเรื่องพนันไปเถอะว่า ขอคบแบบจริงๆจังๆไปเลย ตอนนี้กูชักจะสงสารน้องเขาแล้ว ถ้าเกิดรู้ความจริงเข้านาทำไมวะ หรือมึงจะเสียดายเงิน ที่จะต้องควักซื้อรถให้กูหรือยังไง เตรียมตัวเบิกเงินได้เลยนะ เพราะมินนี่หลงรักกูเข้าไปเต็มเป่า ตินสูรหัวเราะในลำคอ นี่เขายังไม่ได้โทรหามารตีด้วยซ้ำ เธอเองก็คงจะโทรเข้ามาหา แต่เขาไม่มีเวลารับสาย เพราะดูอาการของรุ่งพาวอยู่ยังไงล่ะ กลัวว่าน้องสาวของเขานั้นเจ้าแต่ร้องไห้แล้วไม่ยอมรับยอมนอน กูเตือนไว้ก่อนเลยนะไอ้ติน ดูแล้วมินนี่ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ ภายนอกอาจจะดูแรง แต่พอได้คุยด้วยแล้ว เหมือนกับเด็กใสๆที่อ่อนต่อโลก ถ้าคิดจะเปลี่ยนใจยังทันนะ เลิกพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วไอ้โดน พนันก็คือพนันสิวะ กูยังไม่อยากมีบ่วงรัดคอ อยากสนุกกับสาวๆคนอื่นอยู่ด้วย ยักไหล่ราวกับไม่แคร์ความรู้สึกของมาลาตี เออ กูจะถือว่ากูเตือนไปแล้วนะ ดลกรส่ายหน้ากับความท่ามากของตินาศูนย์ คอยดูไปเถอะ ถ้ามานั่งคำครวญที่หลังจะสมน้ำหน้าให้ ตินาศูนย์ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง เดินเตะเตร่ไปเรื่อย เพื่อรอผู้หญิงคนนั้นออกมาจากสถานที่อบายมุข โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกง แผ่เสียงร้องดังออกมา ปลายสายเป็นใครที่เดาได้ไม่ยาก คงไม่พ้นมารตีที่โทรหาเขาทั้งวัน ครั้งนี้ตินสูรตัดสินใจกดรับสาย ติน มินนี่โทรหาไปตั้งหลายรอบแล้วนะ ทำไมถึงไม่รับสายกันบ้างเลยล่ะคะ เสียงหวานๆนั้นบ่งบอกถึงความน้อยใจ ทำให้คนฟังต้องลอบยิ้มออกมา ถ้าอยู่ข้างๆ เธอก็คงจะแสดงท่าทีน่ารักออกมาจนเขาคงอดใจไม่ไหวแน่นอน ช่วงนี้ผมยุ่งๆอยู่นะครับ อย่างงอนผมเลยนะมินนี่ มินนี่จะงอน หากตินยังไม่สนใจมินนี่แบบนี้อีก งั้นไม่เป็นไร เพราะผมมีวิธีง้อคนชอบงอน มินนี่ก็รู้ว่า วิธีแบบไหน ตินสุนเดินกลับมาที่เดิม เห็นดลกรทำท่าทางแปลกๆ ก่อนที่เพื่อนสนิทของเขานั้นจะชี้ไปยังสถานที่ที่ผู้หญิงคนนั้นเข้าไป และตอนนี้เธอกำลังเดินออกมา มินนี่ แค่นี้ก่อนนะที่รัก เอาไว้เดี๋ยวผมจะไปหาที่บ้านก็แล้วกัน เอาไงต่อวะไอ้ติน ดลกรรีบถามเข้า เธอกำลังเดินตรงมาทางนี้ แสดงว่ารถของเธอก็จะต้องจอดอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ กวาดตามองไปรอบๆ ตรงที่เขายืนอยู่มันเป็นที่จอดรถ และก็เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้จริงๆ เมื่อเธอเดินไปหยุดอยู่ที่รถคันหนึ่ง และท่าทางกำลังหัวเสียใช้ได้ ที่ออกมาเร็วก็คงจะเพราะว่าหมดตัวเร็วสินะน้อยไอ้พวกสารเลวร่วมหัวกันโกงฉันอย่างนั้นน่ะเหรอเจ็บใจนัก บุษราสบออกมาด้วยความเดือดพล่านครั้งนี้เธอหมดเยอะกว่าทุกๆครั้งเครื่องเพชรต่างๆที่พศวิทย์ซื้อให้เธอก็แอบเอาไปขายจนเกือบหมดแล้ว นางมัดก็ไม่มีเงินส่วนนางไลลาก็ขอยากขอเย็นเหลือเกิน อีพวกนี้น่าจับตบซะให้เข็ด ตินสูรขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อได้ยินชื่อของไลลาอีกแล้ว ทำไมถึงได้รู้สึกแปลกๆกันนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะคุณวิทย์กำลังจะหย่ากับนางนินมันแล้ว อย่างน้อยก็ยังเกาะพศวิทย์ไปได้อีกนานถึงตอนนี้บริษัทของเขากำลังจะไม่ค่อยดีก็ตามแต่เธอจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆหรอกนะ เอ๊ะ นั่นใครน่ะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ บุษราหวีดร้องเสียงดัง เมื่อจู่ๆมีมือปริศนามาแตะที่บ่าของเธอเข้า รีบหันกลับไป ก่อนจะต้องตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของผู้ชายตรงหน้า บุษราเหยียดยิ้มออกมา เธอจำหน้าผู้ชายคนนี้ได้เป็นอย่างดี เมื่อครั้งก่อนนั้นตอนที่เขาเข้ามาขัดจังหวะตอนที่เธอกำลังสั่งสอนนางไลลา โธ่พี่ก็นึกว่าใครเพื่อนของไลลานี่เอง ว่ายังไงล่ะจ๊ะพ่อหนุ่ม เลว ตินสูรแค่นเสียงออกมาอย่างขยะแขยง มองผู้หญิงตรงหน้าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า กูว่าใช่นะไอ้ตินดลกรลองเทียบภาพในโทรศัพท์ดูอีกครั้งแล้วรีบกระซิบบอกเพื่อน นี่มันอะไรกันทำไมจู่ๆถึงมาด่ากันแบบนี้ล่ะ บุษราเริ่มที่จะโมโหแล้ว เมื่อถูกหนุ่มรุ่นลูกด่าตรงๆแบบนี้ เธอไม่เคยรู้จักกับสองคนนี้สักหน่อย น้องสาวของฉันอยู่ไหน ตรงนี้ไม่ค่อยมีแสงสว่างเท่าที่ควรนัก จึงทำให้เขาทำอะไรได้สะดวกกว่าที่คิด คนเร็วๆแบบนี้คงจะหาวิธีพูดดีๆด้วยยาก น้องสาวแก มาเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ บุษราเริ่มที่จะหวาดกลัวเข้าแล้วจะถอยหลังไปก็ติดรถไม่มีทางหนีไปต่อได้อีกเพราะผู้ชายอีกคนก็ยืนขวางทางเอาไว้ มือของไอ้บ้านั่นก็แตะช่วงขอบกางเกงอยู่บ่อยๆเธอกลัวว่าพวกมันจะมีปืนเข้า ตะวันวาดน้องสาวของฉันที่แกขโมยมาจากแม่ไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนยังไงล่ะตินสูรกดบีบไหล่บุษราแน่นใจอยากจะบีบคอเธอด้วยซ้ำไป รัตนา ชื่อนี้ที่ทำให้ฉันควานหาตัวมาตลอด ชื่อนี้ที่ทำให้พ่อกับแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ บอกฉันมานะ ว่าน้องสาวของฉันอยู่ที่ไหน โอ๊ยฉันเจ็บนะ บุษราหลับตาปีเมื่อผู้ชายตรงหน้าเงื้อมือจะฟาดเธอ ไม่คิดเลยว่าพวกมันจะตามหาตัวเธอเจอ ผู้ชายคนนี้ก็คือไอเด็กเวรนั่นสินะ ไอเด็กที่คอยส่งสายตาเหยียดหยามให้เธอตลอดเวลาตอนที่เธอหลบไปทำใจเรื่องพศวิทย์ก็เลยได้มาทำงานกับแม่ของมันในฐานะคนรับใช้ แล้วก็โชคดีเหลือเกินที่แม่ของมันดันคลอดลูกสาวมาพอดี ทำให้เธอนึกถึงแผนการที่จะใช้ต่อรองกับพศวิทย์ได้ ใช่ ไลลาไม่ใช่ลูกสาวของเธอหรอกนะ เธอขโมยมาจากแม่ของไอ้ผู้ชายที่ทำท่าจะฆ่าเธออยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ อยากรู้อย่างนั้นน่ะเหรอ เอาเงินมาแลกสิ แล้วฉันจะยอมเปิดปากบอก โง่ยิ่งกว่าโง่เสียอีก ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะเดาได้แล้วว่านางไลลาก็คือน้องสาวของมันที่ตามหามาโดยตลอด ทางที่มันก็รู้จักกับนางไลลาอยู่แล้ว น่าขำนัก จะมาเค้นคออะไรแบบนี้ คนโง่แบบนี้แหละ เธอจะได้เรียกเงินเยอะๆ อย่ามาทำตัวหัวหมอใส่ คิดว่าคนอย่างฉันไม่กล้าทำอย่างนั้นสินะ ตินสูรควักมีดออกมาที่เขาชอบพกติดตัวเป็นประจำ ลองกดไปที่หน้าท้องของผู้หญิงสารเลว ซึ่งตอนนี้หน้าของบุษรานั้นซีดเผือด ปากก็เริ่มสั่นเพราะความหวาดกลัว แกจะทำอะไรนะ ถ้าแกทำ แกจะไม่รู้เรื่องของน้องสาวของแกเลยนะ บุษราพยายามหาทางรอด หนึ่ง ตินสูรส่งสายตาอาฆาตไปให้ มองป่าเดียวก็รู้แล้วว่าเธอกำลังกลัว สอง ถ้าแก บุษราเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง สาม มือที่ถือมีดอยู่นั้น แกล้งกดเข้าไปอีก บอกแล้วบอกแล้ว อย่าแทงฉันเลยนะ น้องสาวของแกก็นางไลลายังไงล่ะ นางนั่นแหละ แกได้ยินไหม เอามีดออกไป เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูเหมือนตินสูรจะอึ้งอึ้งไป บุษราจึงรีบสบโอกาส ผลักออกเต็มแรง และรีบเปิดประตูรถขับออกไปทันใด ไอติน ไหวหรือเปล่าวะ ดนรกรไม่รู้ว่าทำไมตินสูรนั้น ถึงได้มีอาการแบบนี้เข้า ทางที่รู้ตัวน้องสาวของตัวเองแล้ว และสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดออกมา ก็ดูเหมือนกับว่าเพื่อนของเขาจะรู้จักเธอเป็นอย่างดี ตินสูรถึงกับพูดไม่ออก สมองมันรู้สึกตื้อไปหมด ไลลา ก็คือน้องสาวของเขาอย่างนั้นน่ะเหรอ เมื่อลองนึกดูดีๆ รอยปานที่หลังหูข้างซ้ายข้างนั้น ที่เขาเห็นตอนที่เธอทำของร่วง แสดงให้เห็นชัดเจนว่า เธอก็คือน้องสาวของเขาจริงๆ กูต้องรีบไปก่อนไอ้โดน กูต้องรีบไป ตินสูรบอกเพื่อนเสียงสั่น เขาต้องรีบไปหาไลลา ผู้หญิงคนนั้น แท้จริงแล้วก็คือน้องสาวแท้ๆของเขา น้องสาวที่เขาผลักให้เธอลงเอยกับสุพนัท คนที่เคยเป็นเพื่อนรัก แต่ทว่าตอนนี้เขาเกลียดมันยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี สถานที่สุดท้ายที่ทำให้เธอนึกถึงก็คือบ้าน อย่างน้อยก็ยังมีอ้อมกอดอุ่นๆของคนเป็นพ่อ ให้เธอได้พักพิงอยู่บ้าง เธอใช้เวลาเกือบทั้งวัน เพื่อขับรถไปแถวๆสวนสาธารณะ แล้วนั่งคิดอะไรอยู่ที่นั่น ก่อนที่ตะวันจะตกดิน เธอจึงเลือกที่จะกลับบ้าน โชคดีที่จอดรถเอาไว้ที่โรงพยาบาล จึงไม่ต้องใช้บริการรถสาธารณะ เธอเลือกที่จะจอดรถไว้ข้างๆบ้าน พอถึงอย่างไรคืนนี้ก็ต้องกลับไปนอนเฝ้ามาลินีอยู่ดี และคงอยู่ที่นี่ไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องกลับ แค่อยากจะมาคุยกับคนเป็นพ่อ ให้ตัวเองสบายใจก็เท่านั้น โดยไม่ได้บอกใครล่วงหน้า ไม่อยากให้คนอื่นต้องลำบากที่มาคอยรับใช้เธอยังไงล่ะ ป่านนี้เด็กๆที่ทำงานบ้าน ก็คงจะเตรียมตัวอาบน้ำเข้านอน หลังจากทำอาหารเย็นให้ทุกคนได้ทาน หากเป็นเมื่อก่อน หน้าที่นี้จะเป็นของมัทนา พี่สาวของเธอน่ะทำอาหารอร่อยอย่าบอกใคร พอนึกถึงมัทนาแล้ว ก็ต้องยิ้มออกมาอย่างเศร้าๆ ไม่รู้ว่าป่านนี้มัทนาจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะเธอเองก็ไม่ได้ไปหาพี่สาวต่างสายเลือด ไลลามีกุญแจสำรองทุกๆดอกในบ้าน เธอเลือกที่จะเข้าทางด้านหลังประตูเล็ก อยากจะเซอร์ไพรส์คนเป็นพ่อเสียหน่อย อย่างนี้ต้องแอบย่องๆเข้าบ้านไป เพราะไฟในห้องยังไม่เปิด แสดงว่าท่านอาจจะอยู่ชั้นล่างก็เป็นไปได้ คุณวิทย์ ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังเลยล่ะคะ แล้วสรุปคุณวิทย์หย่ากับนินแล้วจริงๆล่ะคะ ไลลาชะงักฝีเท้า เมื่อได้ยินเสียงมารดาของตัวเองเข้า หย่าอะไรกัน แม่นิน หย่ากับคุณพ่อแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ เธอกำลังแอบอยู่หลังเสา ก่อนจะค่อยๆชะโงกหน้าออกไปมอง ก็พบว่ามารดาของเธอนั้นกำลังยืนอยู่ข้างๆบิดา หากเป็นไปได้ เธอไม่อยากให้มาลินีหย่ากับพศวิทย์ เพราะมารดาของเธอนั้นมาทีหลัง แถมยังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว เหมือนกับว่า เธอเองก็เกิดมาแย่งทุกอย่างจากมัทนาไป ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกผิดทุกครั้ง คุณโกหกผมบุษรา คุณเป่าหูผมว่า นินไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น ทางที่คุณก็รู้จักกับผู้ชายคนนั้น เพราะว่าเขาก็คือเพื่อนในกลุ่มของคุณยังไงล่ะ คุณนนทวัฒน์ เขาไม่ได้ชอบผู้หญิง อะไรกันคุณวิทย์ คุณพูดถึงเรื่องอะไรของคุณ นั่นสิ นี่มันเรื่องอะไรกัน ไลลาอยากจะออกไป แต่กลัวว่าท่านจะทะเลาะกันรุนแรงมากกว่าเดิม ตอนนี้บิดาของเธอนั้น น่ากลัวเอามากๆ เธอไม่เคยเห็นท่านเป็นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต คุณนนทวัฒน์เล่าทุกอย่างให้ผมฟังหมดแล้ว เขาเพิ่งกลับมาวันนี้นี่เอง และที่สำคัญ เขามาพร้อมกับแฟนหนุ่มของเขาอย่างไงล่ะ แล้วคุณนนทวัฒน์ก็ยังบอกผมอีกอย่าง คุณรู้ไหมว่าเขาบอกว่าอะไร วันนี้มีคนมาหามาลินีอย่างนั้นน่ะเหรอ รวมถึงพศวิทย์ก็ไปด้วย ร้อยวันพันปี ท่านไม่เคยคิดจะเหยียบเข้าไปด้วยซ้ำ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ อะไร ไอ้นนท์มันพูดอะไรกับคุณ คุณไม่สามารถมีลูกได้บุษรา เลลาเป็นลูกของใคร คุณบอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณไปขโมยลูกใครมาไลลาได้แต่ยืนตัวชาแม้แต่จะกระพริบตาก็ทำไม่ได้ เหมือนกับมีอะไรแข็งๆมาฟาดที่ศีรษะของเธอจนรู้สึกสมองตื้อไปหมด เธอคงจะหูเพี้ยนไป ถึงได้ยินอะไรบ้าๆอย่างนั้นออกมา ไม่จริง ไลลากุมหัวใจตัวเองเอาไว้แน่นเมื่อมันบีบเข้าหากัน ทั้งที่บอกตัวเองว่าหูเพี้ยนแต่น้ำตากลับไหลลงมาไม่ขาดสาย สิ่งที่เธอได้ยินมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกของใคร เสียงของบุษราตวาดลั่นเธอไม่สามารถทนมองต่อไปได้อีกถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้นโชคดีที่เสาพิงอยู่นั้นมันใหญ่พอที่จะบังตัวของเธอได้ ไลลายกมือปิดปากตัวเองกลั้นเสียงสะอื้นอย่างหนักหน่วงต่อไป ทำไมล่ะ รู้ความจริงแล้วมันเป็นยังไง เรียกร้องกลับไปไม่ได้แล้วสิ ยังไงคุณก็หย่ากับนางนินมันไปแล้ว ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ส่วนไลลาผมจะเลี้ยงลูกของผมเอง เพราะแบบนี้สินะ บุษราถึงไม่เคยมอบความรักให้กับเธอ เพราะเธอไม่ใช่ลูกสาวของท่าน แล้วเธอเป็นลูกของใครกันล่ะทำไมเธอต้องมารับรู้เรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะ เธอจิกเล็บเข้ากับต้นแขนจนเลือดซิบไปหมด แต่มันเทียบไม่ได้กับความรู้สึกข้างในของเธอในตอนนี้ที่มันกำลังแหลกสลาย คุณกล้าไล่ฉันอย่างนั้นน่ะเหรอคุณวิทย์ฉันเป็นเมียคุณนะ เมียของผมก็คือนินคนเดียวส่วนคุณบุษราอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าคุณแอบไปทำอะไรเอาไว้บ้าง ที่ผมไม่พูดออกไป ก็เพราะว่าสงสารไลลา ไลลาค่อยๆพยุงตัวเองออกจากบ้านหลังนี้ไปอย่างล่องลอย เพราะไม่อาจทนฟังความจริงตรงหน้าต่อไปได้อีก เธอควรจะทำอย่างไรกับชีวิตข้างหน้า ตินสูรยิ้มออกมาเมื่อเห็นไลลานั่งอยู่ที่ม้าหินตรงนั้นราวกับเป็นที่ประจำของเธอไปเสียแล้ว น้องสาวคนดีของเขา วันนี้เขาพบเธอแล้วแม้จะเพิ่งมารู้ความจริงวันนี้ก็ตาม ทุกอย่างยังไม่สายเกินไป ที่เขาจะพาตะวันวาด ไม่สิต้องเป็นไลลา เขาจะพาไลลากลับไปที่บ้าน แต่ก่อนอื่นคงต้องค่อยๆอธิบายให้เธอฟัง แต่เมื่อยิ่งเดินเข้าไปใกล้ยิ่งเห็นความผิดปกติ เนื้อตัวของไลลานั้นสั่นเทาเหลือเกิน ตินสูรรีบสาวเท้าเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง นั่งลงข้างๆพร้อมกับยื่นมือออกไปแตะบ่า เป็นอะไรไป ร้องไห้ทำไมกัน คนที่ร้องไห้อย่างหนักหน่วงเงยหน้ามองคนข้างๆทางน้ำตา ตอนนี้เธอไม่เหลือใครแล้วไม่เหลือเลยแม้แต่สักคน เธอเป็นใครก็ไม่รู้ทำไมโลกช่างโหดร้ายกับเธอเหลือเกิน มันยากที่จะแบกรับเอาไว้คนเดียว ไลลา เธอพูดเสียงสะอื้นขาดขาดให้หาย ถึงเธอจะไม่ชอบหน้าตินสูรแต่ว่าตอนนี้เขากำลังนั่งเป็นเพื่อนเธอ ทำให้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเท่าไหร่นัก เป็นอะไรไป ทำไมถึงได้ร้องไห้หนักแบบนี้ล่ะ บอกพี่สิ ติณสูรตกใจจนไม้มือสั่น รีบกอดไลลาเอาไว้ คนในอ้อมกอดส่ายหน้าไปมา ทั้งผมและน้ำตาเปรอะเปื้อนไปหมด ไลลาไม่ใช่ลูกของคุณพ่อคุณแม่ ไลลาเป็นใครก็ไม่รู้ เธอร้องไห้ออกมา และพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาอย่างไม่ปิดบัง ขอแค่คนรับฟังในยามนี้เพราะเธอเหลือตัวเพียงคนเดียว ปากเล็กจิ้มลิ้มนั่น ทนเก็บความอึดอัดในใจไว้ไม่ไหว จึงค่อยๆเล่าให้คนข้างๆฟัง กับสิ่งที่เธอไปได้ยินมา ความจริงบางอย่างนั้น ที่ทำเอาเธอแทบล้มทั้งยืน ไม่เป็นอะไรนะคนดี ติณสูรปลอบน้องสาวที่แท้จริงด้วยเสียงพลา ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันมานาน แต่เขาก็รักสายเลือดเดียวกัน และจะไม่ยอมให้น้องสาว ต้องร้องไห้ ไม่ว่าใครที่ทำให้เธอเสียใจ เขาจะเป็นคนจัดการมันเอง แม่ที่ไลลาว่า เธอชื่อบุษราใช่หรือเปล่า ไลลามองใบหน้าคมเข้มผ่านดวงตาช้ำๆ เธอร้องไห้จนรู้สึกแสบตาไปหมด แต่สิ่งที่ทำให้น้ำตาหยุดไหลได้ ก็คือคำพูดของผู้ชายตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่ของไลลา หมายความว่ายังไงล่ะคะ ดูนี่นะ อาจจะทำใจเชื่อได้ยาก แต่มันคือเรื่องจริง ติณสูรหยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมา โชคดีที่โดลกรมีไหวพริบที่ดี จึงแอบอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ ตอนที่บุษรานั้นสารภาพ แม้ภาพตรงหน้าจะไม่ชัดเจน เพราะไม่ค่อยมีแสงไฟ แต่ก็พอที่จะเห็นใบหน้า เผื่อวันข้างหน้าอาจจะต้องใช้ในการแจ้งความ บอกแล้วบอกแล้ว อย่าแทงฉันเลยนะ น้องสาวของแกก็คือนางไลลายังไงล่ะ หนังนั่นแหละ ได้ยินหรือเปล่า เอามีดออกไป เอาออกไปเลยนะ ไม่จริง ไลลาส่ายหน้าพร้อมกับหยาดน้ำตา ที่ไหลลงมาอย่างท่วมท้นอีกครั้ง ความจริงที่รับรู้ มันแทบจะทำให้เธอทนไม่ได้ ติณสูรเป็นพี่ชายของเธออย่างนั้นน่ะเหรอ ถ้าอย่างนั้นรุ้งพาว ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ไลลาไม่เชื่อ เธอทำอะไรลงไปไลลา เธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับคนรักของน้องสาวตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอ ไลลา อย่าทำแบบนี้พี่ขอโทษ ไลลาฟังพี่ก่อนนะ ติณสูรพยายามจับแขนน้องสาวเอาไว้ เมื่อไลลานั้น เริ่มดึงทึ่งศีรษะของตัวเอง ราวกับกำลังไม่มีสติ เขาเองก็เสียใจ ที่ฟ้าเล่นตลกแบบนี้ ครั้งนี้เขาจะยอม หากว่าไลลานั้นรักสุพนัสจริงๆ เขาจะยอมให้ทั้งคู่รักกัน ถ้ามันจะทำให้ไลลามีความสุข น้ำตาของเธอนั้น มองแล้วทำให้คนอย่างพี่อย่างเขารู้สึกเจ็บปวดไปด้วย น้องสาวของพี่ที่หายตัวไป เธอชื่อว่าตะวันวาด หายตัวไปตอนหนึ่งขวบ โดนพี่เลี้ยงลักพาตัวไป ซึ่งนั่นก็คือบุษรา แต่ตอนที่ทำงานที่ครอบครัวของเรา เธอใช้ชื่อว่ารัตนา ตินสูรมองไลลาที่นั่งนิ่ง ไม่ตอบสนองอะไรทั้งนั้น ตอนที่เขาเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังยิ้มออกมา และพร้อมที่จะเล่าต่อไป พอพี่เรียนจบ พี่ก็เริ่มออกตามหาเรา ทุกๆคนในบ้านเสียใจมาก กับเหตุการณ์สะเทือนใจในครั้งนั้น พ่อกับแม่กินข้าวไม่ได้นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ คนที่เป็นหนักที่สุดก็คือแม่ ท่านนอนผวาแทบจะทุกครั้ง ร่างกายก็ผอมลงทุกๆเดือน ส่วนพี่ตั้งมั่นว่าจะออกตามหาน้องสาวเอง เพราะคดีที่แจ้งไปมันไม่คืบหน้าเลยสักนิด หลักฐานที่พอจะใช้ได้ ก็คือรูปถ่ายของบุษรา เอกสารต่างๆ ที่เธอใช้สมัครเข้ามาทำงาน ล้วนแต่ปลอมแปลงขึ้นมาทั้งสิ้น จนกระทั่งมีวันหนึ่ง ที่พี่พาเพื่อนมาโรงพยาบาล แล้วเห็นบุษราเดินอยู่ที่นี่ ก็เลยลองถามพยาบาลดูว่าเธอมาทำอะไร แต่พวกนั้นไม่ยอมตอบคำถามเลยสักคำ พี่ก็เลยคิดว่าสักวัน บุษราก็คงจะกลับมาเหยียบที่นี่อีกครั้ง เอื้อมมือไปลูบศีรษะของไลลาด้วยความรัก เขาเข้าใจว่าเธออาจจะยังไม่ทันตั้งรับ เพราะยังตกใจกับความจริงที่ได้รู้มา และที่สำคัญ เขาไม่รู้ว่าไลลานั้นไปพบเจอกับเรื่องสะเทือนใจอะไรมา ถึงได้ร้องไห้หนักขนาดนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหนักใจมากที่สุดตอนนี้ ก็คือรุ้งพาว เธอจะรับได้หรือเปล่านะ ถ้ารู้ความจริงว่าไลลาคือพี่สาวแท้ๆของเธออีกคน น้องสาวของพี่มีปานจุดเล็กๆที่หลังใบหูข้างซ้าย ไลลาได้แต่เงยหน้ามอง คนที่อ้างตัวเองว่าเป็นพี่ชายของเธอด้วยความตกใจ ไลลาอาจจะยังยอมรับความจริงไม่ได้ บอกตรงๆว่ายังสับสนและตกใจกับการเปลี่ยนแปลง แต่ไลลาจะพยายามค่ะ ในเวลาที่เรื่องเลวร้ายเข้ามา บางครั้งอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเช่นกัน แต่เธอไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกแย่หรือดีใจ ที่ได้เจอกับครอบครัวที่แท้จริง มันกระทันหันจนเกินไป พี่ดีใจมากที่สุดในชีวิต ที่ได้เจอน้องสาวอีกครั้ง ตะวันวาดของพี่ ตินสูรดึงตัวเธอเข้าไปกอด ความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ มันเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เคยเจอเขาหลายๆครั้ง มันไม่ใช่ความรู้สึกชายหญิง แต่เป็นความรู้สึกอบอุ่นที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน เพิ่งเข้าใจอย่างกระจ่างก็วันนี้นี่เอง เพราะว่าเขาคือพี่ชายของเธอยังไงล่ะ ไลลานั่งมองรูปถ่ายตัวเองตอนเด็กๆ และก็ต้องพยายามยอมรับความจริง เพราะมันเป็นรูปของเธอจริงๆพศวิทย์ชอบถ่ายรูปเธอตอนเด็กๆเช่นกัน ทำไมถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะไลลา ได้แต่หัวเราะตัวเองในใจ ทำอย่างกับว่าเธอเป็นนางเอกละครอย่างนั้นแหละ แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตจริงที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันไม่ได้สนุกเลยสักนิดเดียว พี่ขอขึ้นไปด้วยนะไลลา ตินาศูนย์พาไลลามาที่คอนโดของสุพนัท เพราะเธอต้องการจะเก็บของที่ห้องของชายหนุ่ม แม้อยากจะถามว่าทำไมถึงต้องย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่เวลานี้คงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก สภาพจิตใจของไลลานั้นคงกำลังจะบอบช้ำมาก ไลลาไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้ารับแทน ตินาสูรรีบลงจากรถ แล้วเดินไปกุมมือน้องสาวเอาไว้ ไลลาตกใจเล็กน้อย ก่อนจะปล่อยให้พี่ชายทำตามใจ เธอเองก็รู้สึกปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ เมื่อมีตินาสูรอยู่ข้างๆในตอนนี้ ประตูไม่ได้ล็อกค่ะ ไลลาว่าเรา เธอไม่กล้าเข้าไปเผชิญหน้าสุพนัทในตอนนี้หรอกนะ เข้าไปเถอะ พี่จะอธิบายกับมันเอง ตินาสูรบอกเสียงนุ่ม พลางลูบศีรษะน้องสาวไปด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะทำหน้าอย่างไรหากเจอกับสุพนัท ไลลาไม่รู้ว่าตอนนี้รุ้งพาวกลับไปแล้วหรือยัง แล้วตินาสูรรู้บ้างหรือเปล่าว่ารุ้งพาวมาที่นี่ สิ่งที่ติดอยู่ในใจของเธอในตอนนี้ ก็คือถ้าตินาสูรรู้อยู่ก่อนแล้ว ว่ารุ้งพาวเป็นคนรักของสุพนัท แล้วเหตุผลอะไรล่ะ ที่ทำให้เขานั้นยื่นมือเข้ามาช่วยให้เธอสมหวังกับคุณหมอหนุ่ม มีปัญหาอะไรกันอย่างนั้นน่ะหรอ ค่อยๆเปิดประตูเข้าไปอย่างเงียบเชียบ หากเป็นไปได้ เธออยากจะรีบเข้าไปเอาของเท่าที่จำเป็น และรีบออกมาให้เร็วที่สุด ไม่อยากเจอ ไม่อยากมองหน้า ไม่อยากคุยกับคนคนนั้น ที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว แต่ภาพตรงหน้าทำเอาเธอแทบอยากจะหมุนตัวออกไป ข้าวของที่ตั้งใจมาเก็บ มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ภายในห้องนอนของสุพนัทประตูมันเปิดออกมา ทำให้คนที่เดินเข้ามาเห็นว่า ทั้งสองคนกำลังนั่งกอดกันอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะคิกคักนั่นทำเอาไลลาถึงกับหายใจไม่ออก เพราะถูกความเจ็บปวดบีบเข้าหากัน เธอทำลงไปได้อย่างไร เธอทำร้ายตัวเองไม่พอ แต่กำลังทำร้ายน้องสาวอย่างรุ้งเผาไปด้วย บนเตียงนั่น เธอเคยตักตวงความสุขที่เปรียบเสมือนความฝันจากสุพนัทเอาไว้ แข้งขาพากันอ่อนแรง เมื่อได้เห็นภาพตรงหน้า เคยคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งคนหนึ่ง แต่สำหรับตอนนี้ ไลลากำลังคิดว่า ตัวเองเป็นผู้หญิงที่โง่เง่าและอ่อนแอมากที่สุด ไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหน ที่น้ำตามันเอ่อล้นออกมา จนเผลอกระพริบตาแล้วมันร่วงลงมา ไลลาสะอื้นออกมา เมื่อต้านความเสียใจเอาไว้ไม่ได้ หมดแรงที่จะยืน จึงใช้หลังพิงกับกำแพงก่อนจะทรุดตัวนั่งลงไป ไม่ควรเลยจริงๆไลลา รุ้งพาวเป็นน้องสาวของเธอนะ และเขาทั้งสองคนก็รักกันมาก่อนที่เธอจะรู้เรื่องทั้งหมด ได้แต่เตือนหัวใจที่มันไม่รักดีของตัวเอง เธอกำลังจะกลายเป็นผู้หญิงที่เลวที่สุด เธอกำลังจะแย่งแฟนน้องสาวของตัวเอง ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ ทำไมถึงยังตัดใจไม่ได้ ทุ่มเทไปเพื่ออะไรกัน ในเมื่อสิ่งที่ได้รับกลับมา มีแต่เพียงความเจ็บปวดที่แสนสาหัส ที่ทำให้เธอนั้นแทบไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป ทุกอย่างมันพังทลาย เธอกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว และอ้างว้างอย่างที่สุด ทำไมมันเจ็บแบบนี้กันนะ มือบางได้แต่ทุบอกตัวเองหลายต่อหลายครั้ง น้ำตาที่ต้องแอบซุกซ่อน ห้ามร้องไห้ให้ใครได้เห็น เธอเคยเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่านี้ แต่ณเวลานี้แค่ลำพังจะยืน เธอยังไม่มีแรงด้วยซ้ำไป เธอเข้าใจความรู้สึกของมัทนาอย่างถ่องแท้ การถอนตัวและถอนใจ มันไม่ง่ายเลยสักนิด ขนาดหลับตา ภาพของสุพนัทก็ยังเด่นชัดลอยเข้ามาทุกครั้ง จบไปแล้วนะคะ กับทัณฑ์รักเพลิงเสน่หาตอนที่สิบเก้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้ก็คลายไปอีกหนึ่งปมแล้วนะคะทุกคน ว่าน้องสาวของตินสูรนั้นคือใคร ก็คือไลลานั่นเองค่ะ ทุกคนน่าจะพอเดากันได้แล้วใช่ไหมคะ นิยายเรื่องนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตอนนะคะ อันนี้ก็มาถึงตอนที่ สิบเก้า แล้ว มันก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบทส่งท้ายแล้วก็ตอนพิเศษอีกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูมาให้ ยังไงก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง การช่องนี้มีปัญหานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือว่ากดติดตามเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับฟังมากๆเลยค่ะ